สวัสดีครับ วันนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะพามาทำความรู้จักกับ ผักมันปูหรือว่าต้นมันปูครับใบมันปูนะครับ ซึ่งเป็น ผักพื้นบ้านยอดนิยมทางภาคใต้นะครับ มันปูนะครับ พบในป่าดิบนะครับที่ราบเชิงเขาที่ราบลุ่ม ชาวบ้านนำมาปลูกบริเวณบ้านหรือบริเวณสวนใกล้บ้าน มันปูก็เป็นผักไม้พุ่มขนาดใหญ่นะครับ สูงประมาณ สิบห้า เมตร ใบเป็นใบเดี่ยว ก้านใบสั้นประมาณ ห้า เซนติเมตร ออกแบบสลับกันนะครับ ใบมีรูปร่างเป็นรูปไข่ ขอบใบเรียบ ปลายใบแหลม โคนใบมัน ใบกว้าง สาม เซนติเมตร ถึง ห้าจุดห้า เซนติเมตร ใบยาว เจ็ดถึงสิบสี่ เซนติเมตรครับ หน้าใบสีเขียวออกมันเล็กน้อย หลังใบเขียวอ่อนกว่าหน้าใบ ใบอ่อนและก้านอ่อนมีสีเขียวหรือ สีเขียวอมแดง ดอกเป็นช่อ ดอกช่อขนาดเล็ก ใบมันปูเป็นผักพื้นบ้านยอดนิยมอีกชนิดหนึ่งของภาคใต้บ้านเรานะครับ นิยมรับประทานดิบเป็นผักเคียงหรือผักแกล้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกหรือแกงใต้ก็ได้นะครับ หรือว่าอย่างทางภาคอีสานเราเนี่ยก็มากินกับลาบกับปนอะไรกับแจ่วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันปูเวลาเรากินแล้วรสชาติก็จะออกมันๆฝาดๆนะครับ กินแล้วเนี่ยจะเพลินเลยนะครับ อร่อยนะครับ ใบมันปูนะครับ เป็นสุดยอดอาหารสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมายมหาศาลนะครับ ใบมันปูเนี่ยเป็นผักที่เราใช้กินเป็นผักเคียง ผักแกล้มกับอาหารพื้นบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นน้ำพริก อ่า แจ่วหรือว่าป่นหรือว่า อ่า อาหารทางแกงใต้ที่มีรสชาติเผ็ด อ่า แบบนั้นนะครับ มีทีมงานวิจัยทางมหาลัยมหิดลนะครับ พบว่ายอดมันปูมีสารต้านอนุมูลอิสระ หรือที่เรียกว่าสารช่วยชะลอความแก่อยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ที่จริง สารชะลอความแก่ในใบมันปูนั้นมีมากกว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ จากต่างประเทศอีกเป็นหลายๆเท่าเลยนะครับ ทั้งยังมีวิตามินซี วิตามินอี เบต้าแคโทรีน และลูทีน ที่ช่วย มีส่วนช่วยบำรุงสายตาอีกด้วยนะครับ แถมยังมีงานวิจัยในต่างประเทศที่พบว่าในยอดมันปูเนี่ยมีฤทธิ์ยับยั้งเซลล์มะเร็งโรคหัวใจ และ ต้อกระจกได้อีกด้วยนะครับ และนี่ก็คือประโยชน์มากมายของอาผักพื้นบ้านของเรานะครับ คือผักมันปูยอดมันปูหรือว่าต้นมันปูเนี่ยนะครับ ซึ่ง ที่บ้านพ่อพงพอเพียงเองก็ปลูกไว้รับประทานนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ